ครับผมเพื่อนๆวันนี้ สั่งมิเตอร์มาใหม่นะ ของร้านเนี่ยนะดูเอานะ 1,300 รวมค่าส่งแล้วก็ 1,000ประมาณ 1,400 กว่าบาทนะครับผมนะ อะไรเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมนะ ตัวเล็กนะ ตัวเล็กเนี่ยชื่อร้านเขานะชื่อร้านเขา นะ ชื่อร้านเขาอ่ะ 330/6 อะไรมหาจักร แขวง ป้อมปราบกรุงเทพมหานครนะ ครับผมเนี่ยดูตามนี้นะ ส่งร้านน้ำฝนอิเล็กทรอนิกส์นะ อันนี้เป็นร้านผมเองนะน้ำฝนอิเล็กทรอนิกส์นะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดู ผมเตรียมไว้แล้วนะเตรียมถ่าน เตรียมตัวที่เราจะเช็ค วัดนะอันนี้ก็เป็น R ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรครับ มองเห็นไหมครับ 15K นะ 15K 1ตัว แล้วก็อันเนี้ย 180K มองเห็นไหมครับเพื่อนๆ 180K 1ตัวนะ อันนี้ก็56โอห์มนะ56โอห์ม1ตัว อันนี้ก็100โอห์ม100โอห์ม1ตัวนะ อันนี้ 33K นะ 33K 10โอห์ม10โอห์มแล้วก็มีไดโอดมี MOSFET นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะ มาแกะกันดูนะเพื่อนๆนะแกะกันดู แกะดูนะ โจะโจะ โจะโจะ โจะ โจะ ว่ามันจะตรงปกไหม จืดจืด จืดแต่แดนของใหม่ของใหม่ครับ ใหม่นะอ่ะ ของออกก่อน ของสีเขียวนะ ของสีเขียวนะ ดูรูปมิเตอร์เห็นไหมเพื่อนๆ อะไรเนี่ย คิยูริสุอะไรก็ไม่รู้ มัลติมิเตอร์ อ่านได้แค่นี้ครับ ภาษาปากีสภาษาปากีส อ๋อมีใบรับประกันให้ด้วย นะ โอเคนะเพื่อนๆนะใบรับประกัน แล้วก็มีคู่มือการใช้นะ คู่มือการใช้ มันสู้ซันว่าไม่ไหวซันว่าโอ้ 2,000 กว่านะซันว่าของแท้ 2,000 กว่านะซันว่านะ อันนี้ 1,300 รวมค่านะก็ 1,400 หน่อยๆนะลองดูว่ามันจะ ใช้ดีแค่ไหนนะ แล้วก็มีสาย ให้มานะมีสายให้มา เดี๋ยวเรามาลอง test กับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราที่เราเตรียมไว้นะเดี๋ยวใส่ถ่านก่อน ใส่ถ่านก่อนเพื่อนๆ ใส่ถ่านนะใส่ถ่านนะ โอ้ใส่ถ่านมาให้ด้วย เออเฮ้อเออเฮ้อเออเฮ้อ ใส่ถ่านมาให้ด้วยใส่ถ่านมาให้ด้วย โอ้ thank you thank you thank you ใส่ถ่านมาให้ด้วยนะ แต่เรา เปลี่ยนเลยดีกว่าอันนี้มันน่าจะเป็นถ่านแบบถ่านไง ไม่ค่อยได้มาตรฐานอ่ะไอ้คล้ายๆว่า อันนั้นอ่ะ เอาของเราใส่ดีกว่าเอาเนเจอร์แนนเราใส่ดีกว่า นะ เอาเนเจอร์แนนที่เราใส่ดีกว่าเพราะว่า เนเจอร์แนนมันจะ ชัวร์กว่าไหม เขาจะมีบอกกันนะครับว่าเนี่ยบวกเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มีบวกมีลบนะมีบวกมีลบนะเราก็ใส่ตามเขานะบวกลบ กดลงไป มีบวกลบอยู่นะ อย่ากลับข้างนะเพื่อนๆนะอย่ากลับนะ อย่ากลับนะเพื่อนๆนะ โอเค เรียบร้อยโรงเรียนจีน ถ้าเกิดเรา อันนี้ไม่ได้ว่านะบางคนนะบอกว่าโอ้ยแค่หัดทำหัดซ่อมหัดวัดอะไรประมาณนี้แล้วไปใช้ของแบบ เฮ้ย ของแบบยังไงอ่ะ คือของไม่ดีอ่ะ อันนี้ไม่แนะนำนะเพื่อนนะถ้าเกิดครั้งแรกอ่ะ เราก้าวแรกเรายิ่งต้องใช้ของดีนะ เพราะว่าเวลาวัดล่ะมันจะได้แม่นยำนะเราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรคือถ้าเกิดอย่างที่เขาเก่งแล้วเขากะได้อะเขากะถึงมันไม่ตรงเขาก็กะได้ นะเขากะได้ แต่เราอ่ะเรายังไม่เป็นเรายังไม่รู้อ่ะยิ่งเราไปใช้ของไม่ดีทีนี้ค่าก็ขึ้นไม่ตรงอะไรประมาณนี้แล้วเราจะอ่านยากมันก็จะทำให้เราสับสนเพราะฉะนั้นแนวนะ ให้ใช้ของดีเลย ใช้ของดีไปเลย นะ ยอมเสียเลยไหนๆก็จะไหนๆละ โอ้ปลายเขาก็ค่อนข้างจะดีนะ นะ ดูกัน คอม เอ็นก็ตัวนี้ น่าจะเป็น ตัวนี้แดงนะ ตัวนี้แดง ตัวนี้คม อ่ะ ตั้งมาที่ โอห์มนะ1โอห์มตั้งมาที่1โอห์มเลย zero ดู เอาเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ขึ้นนะครับ หรือเรายังไม่ได้ปรับตัวนี้อ่ะต้องลองปรับตัวนี้ zero ครับเพื่อน เอ้าไม่ขึ้นน้อยจังอ่ะ เอ้ย ขึ้นน้อยจัง ต้องลองย้ายมันเนี่ยเหรอ อ้าวตัวนี้ไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไม่ขึ้นเลยอ่ะเพื่อนๆไม่ขึ้นเลยอ่ะ เฮ้ย เจออะไรแล้วเนี่ย ไม่ขึ้นเพราะปกติมันต้องขึ้นสุดเลยนะเพื่อนๆเนี่ยขึ้นมาแค่นี้เห็นไหม ขึ้นมาแค่นี้1โอห์มนะ เราลองเปลี่ยนฐานของเขาดูดิ เฮ้ย ไม่ใช่ละมั่งแบบนี้ไม่ใช่ละมั่ง ไม่ใช่ละมั่ง ไม่ใช่ละมั่ง ที่ฐานเราไม่ดี แล้วเนียนเชนเนียนเราไม่ดี เนียนเชนเนียนเราไม่ดีหรือเปล่า อย่าลืมนะเพื่อนๆนะมีบวกนะมีบวกมีลบนะมีบวกมีลบนะใส่ตามเข้าไปนะ บวกลบ มีบวกมีลบนะใส่ให้ถูกนะ ใส่ให้ถูกนะบวกลบนะ โอเค โอเคโอ้แสดงว่าฐานเราไม่ดีแล้ว หมุนกลับขึ้นมาเจอง่ายไหม zero ไหม ลองวัดก่อน นี่10โอห์มนะเพื่อนๆนะ10โอห์มนะ น้ำตาลดำดำทองนะ10โอห์มนะ น้ำตาลดำดำ จึ๊บ โอเคก็ไม่ตรงเท่าไหร่ นะก็ไม่ตรงไม่ถือว่าตรงเท่าไหร่เพื่อนๆมองเห็นไหม มองเห็นนะ ถ้าเกิด10 10 โอห์มก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เลข10อยู่ตรงนี้นะ10 โอห์มมาวางกับพื้นเลยนะ ฮะ หรือเรา zero ไม่ตรง ตรงแล้วเนี่ย zero ก็ตรงแล้วล่ะเลขศูนย์เป๊ะเลย ไม่ตรงเท่าไหร่นะไม่ตรงเท่าไหร่นะ น่าจะเป็นอยู่ค่า R เพราะค่า R มันมีการคลาดเคลื่อนอ่ะคลาดเคลื่อน5% อ่ะ 5% ตัวอย่างนี้100 โอห์มนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ100 โอห์มน้ำตาลดำน้ำตาลนะ100 โอห์ม100 โอห์มก็คลาดเคลื่อนอยู่ 5% ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดู เป็น K นะเนี่ย 15K นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ 15K นะ 15K นะ น้ำตาลเขียว ส้ม 15K นะ เราตั้งมาที่ เอาตั้งที่ 1K zero ใหม่นะ zero ใหม่ zero ใหม่ ปรับมาปรับลงมาให้อยู่เลขศูนย์นะปรับลงมาให้อยู่เลขศูนย์นะ โอเคนะการใช้มิเตอร์นะปรับลงมานะ อันนี้วัด K แล้วนะเมื่อกี้ผมวัดโอห์มให้ดูแล้วนะอันนี้เป็น K แล้ว 15K ถ้าเกิดมันตรงเป๊ะนะ ไอ้ 10K อยู่นี่ 15K ก็น่าจะอยู่ประมาณเนี้ยนะเลย 10K มาหน่อยนะถ้าเกิดมันตรงนะโอเคนะเพื่อนๆนะ เห็นไหม มีการคลาดเคลื่อนนะไม่ตรงเท่าไหร่ไม่ตรงเท่าไหร่นะ ไม่มาถึง 15K นะ ก็ถือว่าเราต้องอ่านไว้ว่าค่าคลาดเคลื่อนของมัน 5% นะ โอเค 15K อันนี้ตรง ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ย 2.2 อ่ะ 2.2 เป็นจุดนะจุดของ K นะครับจุดของ K 2.2 นะ 2.2 ก็จะได้เลข2เห็นไหมเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นเลข2ไหม เลข2ก็จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะขึ้นมานิดนึงนะ 2.2 นะ 2.2 ตรงได้เลยเห็นไหมเพื่อนๆตรงนะตัวนี้นะ 2.2 นะ ตรง 2.2 นะ ถือว่าใช้ได้ ทีนี้เราจะมา 680K นะ 680K น้ำเงิน เทาเหลือง นะน้ำเงินเทาเหลืองนะ 680K ลองเราจะตั้ง 1K ดูนะ 600โอ้โห ไม่น่าขึ้นอ่ะอันนี้มันมีแค่500นะเอาเราตั้งไว้ 10K เลย คูณ10ไปเลยนะคูณ10ไปเลยนะ คูณ10ไปเลย zero ใหม่นะ zero ใหม่นะตั้งไหนแม่มันจะขึ้นมาศูนย์เลย zero ใหม่ zero ใหม่ zero อยู่ที่ศูนย์ 680K 10K มันจะขึ้นมาไหน50 20 30 50 60ก็จะขึ้นมาประมาณนี้เห็นเลข50ไหมครับผมจะเลยเลข50มาหน่อยนะเลยเลข50มาหน่อยนะ นะใหม่นะเดี๋ยววางวัดกับพลาสติกเลยเราเอามือไปจับมันเดี๋ยวมันไม่นั้น กดไว้นะเพื่อน เห็นไหม เนี่ยมันจะเลยเลขเพราะว่าไอ้นี้500คูณ10อ่ะคูณ10อ่ะ60ก็เท่ากับ600อ่ะ60ก็เท่ากับ600คูณ10อ่ะ โอเคเพื่อนๆเห็นไหม โอเคนะโอเคนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคเพื่อนๆโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้นะ ทีนี้วัดช็อต วัดพวกไดโอด วัดไดโอดช็อตนะขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งนะไดโอดนะ ขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งนะ zero ใหม่นะ ก่อนที่จะวัดทุกครั้งต้อง zero ใหม่ถ้าเกิดเราวัดอะไรแต่ละอย่างนะ ขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งนะ นะครับ ไม่ขึ้นเห็นไหมไม่ขึ้นเห็นไหม ไม่ขึ้นขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งดีถ้าเกิด ขึ้นโหมดช็อตไม่ขึ้นโหมดขาด เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมขึ้นแล้วเห็นไหมฝั่งนี้พอผมกลับข้างนี้ ขึ้นเห็นไหมขึ้นแล้วถ้าเกิดผมกลับตัวนะกลับเอาแดงมาอยู่ฝั่งนี้นะผมกลับตัวนะเนี่ยกลับตัวอย่างนี้นะต้องไม่ขึ้นนะไม่ต้องไม่ขึ้นนะ ต้องไม่ขึ้น ถ้าเกิดขึ้นช็อต เห็นไหมขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งอ่ะโอเคอ่ะ อันนี้เหมือนกันขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งนะ ดูนะ ขึ้นหนึ่งไม่ขึ้นหนึ่งไอตัวนี้ที่เป็นขีดขีดเอาไว้เนี่ยเห็นไหมขาวๆเขาเรียกบวกนะฝั่งบวก ฝั่งบวก ฝั่งบวกนะอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งลบนะมันจะมีบวกลบนะในหัวนะอันนี้ต้องขึ้นนะต้องขึ้นนะ เพราะผมเอาแดงมาอยู่ฝั่งบวกนะต้องขึ้นนะขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆขึ้นไหมขึ้นนะขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องไม่ขึ้นถ้าเกิดขึ้นนี่ช็อตเลย ไม่ขึ้นเห็นไหมโอเคใช้ได้ใช้ได้อ่ะ ทีนี้เราจะมา วัดแบตเตอรี่ของเรานะเมื่อกี้เฮ้ยไม่รู้ตัวไหนหมดนะเมื่อกี้มันไม่ขึ้นไอ้ตัวนี้9โวลต์นะเพื่อนๆนะเห็นไหม9โวลต์นะผมตั้ง10โวลต์เลยนะ ตั้ง DC 10โวลต์นะ ตั้ง DC 10โวลต์10โวลต์ก็อยู่นี่ นะ10โวลต์อยู่นี่นะเห็นไหมเลข10อ่ะ10โวลต์นะเห็นเลข10ไหมครับดูที่ว่ามันจะ มี กี่โวลต์เมื่อกี้มันหมดไม่รู้ตัวไหนหมด3ตัวเนี่ย
เนื้อในแดงแป๊ะหวานเจี๊ยบ ลูกละ35 บาท3 ลูก 100พริกแห้งถุงละ50 บาทแล้วมาขายกันในราคาถูกนะครับ มาแล้วครับแตงโมกิมสันเนื้อในแดงแป๊ะหวานเจี๊ยบ
ตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะ เพื่อนๆนะ
ลูกละ35 บาท 3 ลูก 100พริกแห้งถุงละ50
เนี่ยเลข 10เห็นไหม10โวลต์9โวลต์ก็อยู่นิดนึง
บาทแล้วมาขายกันในราคาถูก
นะ โอเคนะตัวนี้ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ9โวลต์ยังถือว่ายังใช้ได้อยู่9โวลต์นะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นเราตั้งสเกล10เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาถึง10เลยเลข10เนี่ยก็ถือว่า10โวลต์เลยอ่ะแต่นี่มันหย่อนอยู่นิดนึงก็9โวลต์ก็โอเคอ่ะนะเห็นไหม9โวลต์พอได้อยู่ ส่วนตัวนี้ 1.5 นะ AA นะไซส์ AA 1.5 โวลต์นะ 1.5 โวลต์นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเรามาวัดดู จิ้มตูดจิ้มหัว เนี่ยเห็นไหม1 โวลต์ 1.8 อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ อันนี้ขีดนี่1 โวลต์ถ้าเกิดมานี่ก็2 โวลต์อันนี้ 1.8 ถือว่าใช้ได้อะนะเห็นไหมเพื่อนถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้อยู่นะ1 เพราะว่า 1.5 1 โวลต์ 2 โวลต์เห็นไหมเห็นเลข2ข้างล่างไหม เราตั้ง เอ๊ะมันก็ใช้ได้ทั้งสองตัวแต่เมื่อกี้เราใส่มิเตอร์เราทำไมมันไม่ ขึ้นเนาะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าใช้ได้ นะ ใช้ได้ นะโอเคเพื่อนๆนะโอเคครับ